สวัสดีครับวันนี้จะพาไปรู้จักกับเทพีไอซิส Isis ลักษณะเด่น รูปร่างเป็นสตรีสวมหมวกเป็นรูปบัลลังก์ มีทั้งรูปเก้าอี้บัลลังก์บนศีรษะบ้าง ก็เป็นวงกลมคือดวงอาทิตย์อยู่กลางเขาวัว ความหมาย เทพีแห่งเวทมนต์ บทบาท เป็นเทพีผู้ปกป้องกษัตริย์อียิปต์และพระโอรสฮอรัสเปรียบเสมือนเทพีแห่งมารดาผู้มีพลังในการเยียวยารักษา ตำนาน ธิดาของเทพพรามเหสีเทพโอซิส อียิปต์เคยมีความเชื่อเรื่องเทพอวตารมาปกครองโลกมนุษย์ โดยเทพีไอซิสอวตารมาเป็นมนุษย์ และเป็นน้องสาวแท้ๆของเทพโอซิริส ในภาคมนุษย์ทั้งสองครองคู่กันปกครองอาณาจักรอียิปต์เจริญรุ่งเรือง และมีพระโอรสคือเทพฮอรัส ผู้เป็นเทพอวตารมาเช่นกัน วีรกรรมของเทพีไอซิส ภาคมนุษย์คือการตามกอบกู้ร่าง พระสวามีเทพโอซิริส ภาคกษัตริย์อียิปต์ที่ถูกน้องชาย เทพเสธล่อลวงฆ่าถ่วงน้ำแถมตามสับร่างเป็นชิ้น เพื่อโค่นอำนาจแย่งราชบัลลังก์ก่อน จะนำร่างของเทพโอซิริส ในตอนเป็นกษัตริย์อียิปต์กลับมาประกอบพิธีกรรม เพื่อส่งวิญญาณของโอซิริสเข้าสู่ดินแดนมรณะหลังความตาย และเทพโอซิริสก็กลายเป็นราชันหลังความตาย ผู้ทำหน้าที่พิพากษาความดีความชั่วของมนุษย์ส่งมนุษย์ที่ตายแล้วไปสู่ดินแดนชีวิตนิรันดร์ ในภาพวาดที่เล่าเรื่องชีวิตหลังความตายตามความเชื่อของอียิปต์เทพีไอซิสเป็นผู้รอรับร่างคนตายต่อจากเทพอนูบิส และพาร่างนั้นขึ้นเรือล่องข้ามแม่น้ำไปสู่ดินแดนมรณะเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิพากษาที่เทพโอซิริสจะจับหัวใจของคนตายรายนั้น ชั่งตวงเทียบกับขนนกถ้าหัวใจคนนั้นเบากว่าขนนกก็จะได้สิทธิ์ฟื้นคืนชีพวิญญาณกลับเข้าร่างและได้อยู่ในดินแดนชีวิตนิรันดร์ วิหารบูชาเทพไอซิส วิหารที่ถูกสร้างอุทิศให้แก่เทพไอซิสคือวิหารฟิเล ซึ่งเคยถูกจมน้ำ หลังจากอียิปต์สร้างเขื่อนอัสวาน เขื่อนกักน้ำแห่งแรกของโลก ต่อมาวิหารฟิเลถูกรื้อไปสร้างใหม่ที่เกาะฟิเล